อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ ขอความสันติความ เอ็นดูเมตตาจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจงประสบแด่บรรดา นักเรียนนักศึกษาชั้นปี1ซันนะวีทุกท่านนะครับ ก็วันนี้เรามาเริ่มเรียนออนไลน์กันใน วิชาซะกอฟะฮ์นักเรียนที่ ดูวิดีโอนี้ก็เตรียมหนังสือได้เลยนะครับ หนังสือก็เราจะเริ่มในหน้าที่11นะหน้าที่11นักเรียนก็เอาหนังสือมาเปิดดูแล้วก็ ครูก็จะสอนไปในหนังสือ นะครับก็เรื่องที่เราจะเริ่มเรียนกันในเทอม2นะครับก็จะเป็นเรื่องของพวกมุรญิอะห์นะมุรญิอะห์เป็นพวกไหน แล้วก็ มีความเป็นมายังไงนะครับเดี๋ยวก็เราก็คงจะได้มา เรียนรู้กันนะครับถ้าพร้อมแล้วก็ มาเข้าสู่บทเรียนกันนะครับก็เป็น เรื่องมุรญิอะห์ต่อจากอาลิซุนนะห์นะอาลิซุนนะห์นี่เรา พูดกันไปแล้วเราสอนกันไปแล้วในเทอมแรกนะครับเป็นเรื่องสุดท้ายของฟิรกอฮ์ นะ วันนี้ก็มาเป็นฟิรกอตุลมุรญิอะห์นะครับฟิรกอตุลมุรญิอะห์เป็นยังไงก็ มาเริ่มเรียนกันเลยนะครับลัมมาอิงกอซะมาอิตติบาอูอาลียิน บิซะบะบิริฎออิฮิตตะฮกีมิอิลาคาวาริจินวะชีอะติน วะกานัลคาวาริยุกัฟฟิรูนะอาลียันวะมุอาวิยะตันวะกอวัลกออิลีนะบิตตะฮกีมนะครับ ความหมายก็คือลัมมาอิงกอซะมาอิตติบาอูอาลียินนะ เมื่อบรรดาผู้ติดตามนะผู้ติดตาม ท่านอาลีอิบนุอบีตอลิบเนี่ยได้อิงกอซะมาก็คือได้แยกออกไปแบ่งออกไป ในที่นี้ก็คือแยกตัวออกไปนั่นเองนะครับ ที่แยกตัวออกไปก็คือบิซะบะบิริดออิฮิตตะฮกีม ก็ด้วยสาเหตุที่ว่าท่านอาลีเนี่ยไปเห็นพ้องหรือว่าไปพอใจไปเห็นดีเห็นงามกับการ ตะฮกีมก็คือการตัดสินนะตัดสินในที่นี้ก็คือตัดสิน ด้วยกับอัลกุรอานนะครับเพราะว่ามันมีการต่อสู้กันการสู้รบกันระหว่างท่านอาลีกับ มุอาวิยะห์นะท่านอาลีกับมุอาวิยะห์แล้วก็ได้เมื่อมุอาวิยะห์เสียทีในสงครามเนี่ยก็มีการชูอัลกุรอานขึ้นมานะครับแล้วก็ทางฝ่ายอาลีนี่ก็ เห็นว่าก็ควรจะตัดสินยุติ สงครามนะด้วยการตัดสินด้วยกับการ ด้วยกับอัลกุรอานนะตรงนี้เขาก็ไม่ได้อธิบายรายละเอียดนะแต่ว่าเป็นการที่เขาตัดเอามา ก็คือเป็นการพูดโดยสังเขปเท่านั้นว่ามันเกิดเหตุการณ์ตรงนี้ขึ้นมานะครับนั้นถ้านักเรียนอยากจะรู้รายละเอียดก็ ไปค้นคว้าเอานะใน ในเรื่องเฉพาะเรื่องตรงนี้นะครับแต่ว่ามันก็มีเหตุการณ์เกิดขึ้นตรงนี้นะเมื่อมันมีเหตุการณ์ตรงนี้เกิดขึ้นเนี่ยมันก็มีฝ่ายที่มันไม่พอใจนะครับกลุ่มหนึ่ง ที่เป็นผู้ที่ติดตามอาลีผู้ที่คอย เป็นทหารที่อยู่ในกลุ่มของท่านอาลีเนี่ย นะครับเมื่อไม่พอใจการตัดสินตรงนี้เนี่ยนะครับก็อะไรอิงกอซามาอิลาคาวาริจินนะในที่นี้ ก็แบ่งออกไปเป็นพวกคาวาริช แล้วก็มีชีอะห์วะชีอะตินนะครับนะก็เกิดเป็นสองพวกนี้ขึ้นมานะพวกแรกนี่ชีอะห์ก็เป็นกลุ่มของอาลีอยู่แล้วนะครับแล้วก็มันมีพวกคาวาริชออกมาอีกนะว่าการอัลคาวาริยูกัฟฟิรูนอาลียัน พวกคาวาริชเองก็อะไรอยู่กัฟฟิรูนก็คือ กล่าวหาว่าเป็นกาเฟรนะก็กล่าวหาว่าท่านอาลีเนี่ยเป็นกาเฟรแล้วก็ใครอีกว่ามุอาวิยะตันแล้วก็ มุอาวิยะห์นะก็สองคนก็คือสองขั้วนี่แหละนะสองกลุ่มนะมุอาวิยะห์ก็เป็นหัวหน้าอีกฝ่ายหนึ่งแล้วก็ฝ่ายท่านอาลีก็อีกฝ่ายหนึ่งนะพวกนี้ก็ไม่พอใจคาวาริชเนี่ยก็ ตัดสินเลยว่าอะไร ทั้งคู่เนี่ยเป็นกาเฟรนะวัลกออีลีนะ บิตตะกีมนะแล้วก็บรรดาผู้ที่เห็นด้วยกับเรื่องของการตะกีมการตัดสินตรงนี้ นะครับก็ พวกคาวาริชก็ ตักฟีดเลยนะวะชีอะห์ส่วนชีอะห์ก็อะไร มินฮุมมายะกูลูนะ ชีอะห์จากพวกเขานี่ก็มี บางกลุ่ม บางส่วนของพวกเขาเนี่ย ก็กล่าวว่าอะไรบิกุฟริอบีบักรชีอะห์ก็ ไปตักฟีดท่านอบูบักรเลยก็คือคอลีฟะห์ท่านแรกนะอันนี้เราก็รู้ดีเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับเพราะว่าชีอะห์เนี่ยเป็นพวกที่สนับสนุนท่านอาลีแล้วก็ ชูให้ท่านอาลีเนี่ยขึ้นมา เป็นอะไรเป็นคอลีฟะห์นะทำหน้าที่คอลีฟะห์ต่อจากท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแต่ว่าเหตุการณ์มันก็ไม่ได้เป็นอย่างที่พวกนี้ ต้องการนะครับสุดท้ายแล้วคอลีฟะห์ท่านแรกก็เป็นท่านอบูบักรนะต่อจากท่านอบูบักรก็เป็นท่านอุมัรแล้วก็ท่านอุสมานแล้วก็ จนกระทั่งมาถึงท่านอาลีนะครับ ก็ผ่านมา3ท่านนะพวกนี้ก็ กล่าวหานะครับหาว่า ท่านอบูบักรท่าน อุมัรท่านอุสมานเนี่ยขึ้นมาทำหน้าที่โดย เรียกว่าไม่ถูกต้องนะในลักษณะอย่างนั้นเพราะฉะนั้นพวกนี้ก็ กล่าวหาเช่นเดียวกันนะครับว่าท่านอบูบักรก็เป็นกาเฟรท่านอุมัรเป็นกาเฟรท่านอุสมานเป็นกาเฟรนะครับ ว่ามันนาซรอฮุมแล้วก็ พวกที่สนับสนุน บรรดาคอลีฟะห์ทั้ง3ท่านนี้นะครับนี่ก็ ทั้งชีอะห์ทั้งคอวาริจก็กล่าวหา นะทั้งชีอะห์คอวาริจก็บอกว่าท่านอาลีท่านมุอาวิยะห์แล้วก็พวกที่สนับสนุนเป็นกาเฟรส่วนชีอะห์ก็บอกว่าคอลีฟะห์3ท่านแรกนะคอลีฟะห์รอชิดีนเนี่ย เป็นกาเฟรนะครับแล้วก็ใครที่สนับสนุนเกี่ยวทั้ง3ท่านนี้ นะแล้วก็ทั้งคู่เลยเนี่ยกีฬาฮุมาก็หมายถึงทั้งชีอะห์แล้วก็ทั้งอะไร ทั้งคอวาริจนั้นก็ อยู่กาเฟรนะครับกล่าวหาว่าเป็น กาเฟรนะฮุกกลมเป็นกาเฟรเลยพวกไหนพวกอุมาวีนนะอุมาวีนนี่เป็นพวกไหนก็เป็น เขาเรียกว่าเป็นผู้ที่มาทำหน้าที่คอลีฟะห์ต่อจาก ท่านอาลีนะครับท่านอาลี พอลงจากตำแหน่งนะครับท่านเสียชีวิตเนี่ย นะครับผู้ที่มาทำหน้าที่เป็นคอลีฟะห์ก็คือมุอาวิยะห์ก็ตั้ง ราชวงศ์อุมาวิยะห์ขึ้นมานะครับก็คือเปลี่ยนจากระบบคอลีฟะห์นะการแต่งตั้งนะโดยกับการใช้วิธีการชูรอหรืออะไรก็แล้วแต่ที่ได้เกิดขึ้นใน ยุคต้นเนี่ยก็เปลี่ยนมาเป็นการตั้งวะลียุนอะห์แทนก็คือตั้ง ผู้ที่มาสืบสันติวงศ์นะครับคนที่มาทำหน้าที่ปกครอง ต่อจากมุอาวิยะห์ก็จะเป็นยะซีดอิบนุมุอาวิยะห์นี่เราก็ทราบกันดีนะครับอันนี้ก็อยู่ในประวัติศาสตร์ของอิสลามถ้าใครสนใจก็ไปดูได้นะแต่พวกนี้ก็ทั้งคอวาริชทั้งชีอะห์นี่ ก็ฮุกกลมตรงกันเลยว่าพวกอุมาวียีนเนี่ยนะครับพวกอุมาวิยะห์เนี่ย ก็เป็นกาเฟรด้วยนะวายะละอะนะฮุมนะแล้วก็สาปแช่งนะต่อต้าน ราชวงศ์นี้วายรออันนะฮุมมุบติลูนแล้วก็ มีความเห็นว่านะเห็นว่า พวกเขาเนี่ยเป็นผู้ที่สร้างความเสื่อมเสียหายนะมุบติลูนก็คือมุฟซิดูนสร้างความ เสียหายเพราะว่ามาล้มล้างระบบการปกครองอะไรต่างๆอย่างนี้เป็นต้นนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นสาเหตุนะเรียกว่าเป็น สาเหตุอะไรเขาบอกว่ากานะฮาซานะกานะฮาซาซะบะบันฟีซุฮูริญะมาอะติน นะกะริฮูฮาซันนิซาวะซะละกูตอรีกันคอซันนะฮัตตาตันยะลียัล กุฟเราะห์ นะฟะกอลูบิอีมานิลญะมีอะนะ ก็อันนี้ก็เป็นอะไรการฮาซาเนี่ยที่เล่ามาโดยสรุปตรงเนี้ยเนี่ยนะครับเขาก็บอกมันก็เป็นสาเหตุทำให้เกิดอะไรซะบะบันเนี่ยฟีซุฮูรในการปรากฏขึ้นนะปรากฏขึ้นของญะมาอะห์นะซุฮูริญะมาอะติน ปรากฏขึ้นของกลุ่มอีกกลุ่มหนึ่งนะที่ไรกะริฮูฮาซันนิซะที่ไม่พอใจเรื่องรังเกียจ ไอการทะเลาะไอการขัดแย้งนิซะแย่งชิง ตรงนี้เนี่ยก็คือมันมีหลายฝักหลายฝ่ายนะครับถ้าเราเรียนประวัติศาสตร์เราก็จะเห็นว่ามันมีหลายกลุ่มหลายพวกนะครับขึ้นมามีสงคราม มีการสู้รบกันในหลายๆเหตุการณ์นะครับเพราะฉะนั้นเมื่อมีการสู้รบก็อย่างที่ว่าเนี่ยก็มีการ แยกออกมามีกลุ่มโน้นกลุ่มนี้ขึ้นมานะกลุ่มที่ชัดเจนก็คอวาริจกับชีอะห์ ขึ้นมาเนี่ยนะแล้วก็เมื่อมีสาเหตุตรงนี้ขึ้นมาเนี่ยก็มีกลุ่มอีกกลุ่มหนึ่งขึ้นมาอีกนะครับที่ไม่พอใจไอ้การแข่งแย่งชิงดีกันตรงนี้วะซะละกูตอรีกอนคอซันและพวกนี้ก็ มาในแนวทาง ที่เรียกว่าเป็นอะไรคอสเฉพาะเลยนะใหม่ ฮัตตาตันยาเลียล กุฟเราะห์ จนกระทั่งเพื่อที่จะมาอะไรทำให้ไอ้การ ปฏิเสธการกล่าวหาการเป็นกาเฟรตรงเนี้ยมันหมดไปเนี่ยล้มล้างไปเนี่ยนะพวกนี้ก็ มีความเห็นด้วยว่ากล่าวว่าอะไรฟะกอลู บีอีมานิลจามียะนะเพราะเขาก็บอกว่าทั้งหมดเนี่ยเป็นผู้ที่มีอีมานไม่ใช่เป็นกาเฟรหรอกนะบีอีมานก็คือด้วยกับอีมานของทั้งหมด วะอินกานะบะดุฮุมมุซีบันถึงแม้ว่า บางคนเนี่ยหรือว่าบางส่วนอาจจะเป็นคนที่ถูกแหละนะ ว่าบะดุฮุมมุคติอันหรือว่าอีกบาง พวกก็ จะอะไรจะ เป็นคนที่ผิดนะก็ต้องมีแหละเพราะว่ามันมีความขัดแย้งเนี่ยมันก็จะต้องมีทั้งฝ่ายที่ถูกแล้วก็ ฝ่ายที่ผิดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็บอกว่า ทั้งหมดนั่นแหละนะจะใครถูกใครผิดก็แล้วแต่ ก็ถือว่าทั้งหมดเนี่ยยังมีอีหม่านอยู่ก็คือไม่ได้เป็นกุฟรนะไม่ฮุกกลมใครนั่นนะ ไม่ฮุกกลมใครว่าเป็นกุฟรเพราะฉะนั้นทั้งคู่เนี่ยจะถูกจะผิดก็ยังเป็นผู้ที่มีอีหม่านนะวะไฮซุอันนะนาลานัสตะตีอู นะโดยที่เราพวกเราเนี่ยหมายถึงกลุ่มใหม่เนี่ย นะก็บอกว่าเราเนี่ยไม่สามารถที่จะไปอะไรตะยีนะอัลมุซีบวัลมุคติ นะไม่สามารถที่จะไปเจาะจงว่าใครเป็นคนถูกใครเป็นคนผิด นะดังนั้นทำไมล่ะวิธีการก็คือฟัล นุรจิอูอัมเราะฮุมอิลัลลอฮ์ดังนั้นเนี่ยเราก็ นุรจิก็คือตัฟวีดนะมอบหมาย เรื่องของพวกเขาเนี่ยไอ้ความขัดแย้งไอ้การแต่แข่งแย่งกันทะเลาะเบาะแว้งกันตรงนี้ปัญหาตรงนี้เนี่ยก็ไปยังอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะอิลัลลอฮ์ก็คือว่าจะถูกจะผิดก็อัลลอฮ์เป็นผู้ตัดสินนะฟังดูเผินๆมันก็เข้าท่านะมันก็เข้าท่าเลยว่าไม่ต้องไปหุกกลมใครนั่นแหละ ว่าจะเป็นกาเฟรไม่กาเฟรเนี่ยนะเพราะว่า ตราบใดที่เขายังละหมาดยังหันหน้าไปทางกิบลัตนะที่เราเป็นอะห์ลุลกิบลัตก็คงจะต้องเป็นมุสลิมนะจะไป อะไรจะไป ฮุกมว่าเป็นอย่างนั้นอย่างนี้เนี่ยมันก็ไม่ได้นะนี่อันนี้ก็คือประกายความคิดแรกที่พวกเขา คิดขึ้นมานะครับก็คือคิดว่า ไม่ต้องไปฮุกมใครว่าเป็นกาเฟรนะก็มอบหมายเรื่องนี้ให้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะลิอันนะฮุมญะมีอันนะก็ให้เหตุผลว่าเพราะว่าพวกเขาเนี่ยนะครับทั้งหมดเลย ยัชฮะดูนะอันลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์วะอันนะมุฮัมมัดัรรอซูลุลลอฮ์ พวกเขานั้น ทั้งหมดก็ล้วนแล้วแต่ปฏิญาณตนว่าไม่มีพระเจ้าอื่นใดนอกจากอัลลอฮ์แล้วก็ปฏิญาณว่าท่านนบีมุฮัมมัด เป็นรอซูลของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นศาสนทูตของพระองค์นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เองนะก็เป็นอีกกลุ่มหนึ่งที่มีแนวความคิดแบบนี้ขึ้นมานะวะซุมิยัตฮาซิฮิลญะมาอะห์บิลมุรญิอะห์เพราะฉะนั้น พวกนี้เนี่ยในเมื่อเป็นผู้ที่ เอาเรื่องนี้ มามอบไปสู่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยเขาก็จึงเรียกกลุ่มนี้ว่ามุรญิอะห์นะผู้ที่เอาปัญหาทั้งหมดเนี่ยที่มันเกิดขึ้นนั่นก็นะไม่ตัดสินละไม่ตัดสินว่าเป็นกาเฟรอย่างนี้แต่ว่า มอบหมายให้อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับก็เรียกว่าเป็นพวกมุรญิอะห์นะแต่ว่า มันก็ไม่ได้หยุดแค่นั้นนะครับ ตามข้อมูลเนี่ยเขาก็บอกว่าซุมมะ ตะดัรจะบะฮซุฮุมฟีอุมูริดีนียะห์นะหลังจากนั้นเนี่ยไอ้ความคิดนะหรือไอ้การวินิจฉัยวิเคราะห์ แนวความคิดตรงนี้ของพวกเขาเนี่ยมันก็อะไรพัฒนาขึ้นไปนะครับจากตรงนี้จุดนี้จุดเดียวเนี่ย มันก็พัฒนาไปในเรื่องของอะไรฟิอุมูริดีนียะห์ไปในเรื่องของศาสนาฟะอัรรอฟุลอีมานะโดยที่พวกเขาก็ให้คำนิยามนะของคำว่าอีมานเนี่ยคำว่าอีมานคำว่าศรัทธาเนี่ย ว่าก็คืออะไรบิอันนะฮูว่าคำว่าอีมานนั้นก็คือมะริฟะตุลลอฮ์วะรอซูลิฮีนะ ว่าไอ้คำว่าอีมานก็คือการที่เรา รู้จักอัลลอฮ์ยอมรับศรัทธาต่ออัลลอฮ์แล้วก็ รู้จักรอซูลยอมรับศรัทธาต่อท่านรอซูลนะอันนี้ก็เป็นเบื้องต้นนะครับที่เขา ให้คำนิยามตรงนี้คำว่าอีมานก็คืออย่างนี้ซุมมะตะกอลัตหลังจากนั้นเนี่ยมันก็เกินเลยขึ้นไปเนี่ยมันก็ พัฒนาขึ้นไปฮาซิฮิตตอยฟะนะของกลุ่มเนี้ยนะจากตรงเนี้ยจากจุดที่ว่าเนี่ยนะวะกอลัตอัลอีมานุ อัลอีมานโดยที่พวกเขาบอกว่าคำว่าอีมานก็คืออัลยะติกอดบิลกอลคำว่าอีมานก็คือการที่เรายะติกอดเลยยึดมั่น ด้วยกับอะไรด้วยหัวใจของเราเลยนะด้วยจิตใจของเรา เอาแค่นี้แหละนะคำว่าอีมานแท้ๆเลยของคนนี้ก็คือต้องศรัทธาด้วยหัวใจนะวัลอามัลลาอัสรุนละหูมุตละกอน ส่วนไอการปฏิบัติตัวการกระทำเนี่ยของคนเราเนี่ยเขาบอกว่าไม่มีผล นะเขาพูดอย่างนั้นนะในกลุ่มนี้ก็บอกว่า ลาอัสรุนนะลาอัสรอละหูนะไม่มีผล อันใดเลยนะมุตละกอนก็คือโดยสิ้นเชิง ไม่มีผลอะไรทั้งสิ้นนะกับการอีหม่านเพราะฉะนั้นถ้าคุณอีหม่านปุ๊บเนี่ยคือจบละนะ อันนี้ก็คือพัฒนาการของมันเนี่ยจากจุดเล็กๆที่ว่าไม่ไปหุกกลมใครนะไม่ไปว่าใครว่าเป็นกาเฟรแหละนะแล้วก็จนกระทั่งว่าอีหม่านก็คืออยู่ที่ใจเท่านั้นนะให้ใจอีหม่านแล้วก็โอเคจบนะแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยพอมันไปแล้ว มันก็กลายเป็นว่าอีหม่านเนี่ยก็คือถ้าอีหม่านแล้วก็พอไม่ต้องทำอะไรนะจนกระทั่งอะไร มันก็ต้องพัฒนามาจนกระทั่งว่า เมื่ออีหม่านแล้ว งานก็ไม่เกี่ยวละนะนี่มันมาถึงขั้นนี้นะฮัตตากอลูจนกระทั่งพวกเขาเนี่ยกล่าวว่าอะไรกล่าวว่า กล่าวเป็นอิบารอห์เลยนะเป็นคำเป็นประโยคเป็นวลี ของเขาเลยอัลมัชฮูรอที่ เรียกว่าเป็นที่รู้จักเป็นที่แพร่หลายนะละฮุมของพวกเขาบอกว่าอะไร ลาตะดุรูนะมาอัลอีมานิมุซียตุนนะตรงนี้แหละนะเวลากามาลาตัมฟาอูนะตัมฟาอูมาอัลกุฟตออะนะตออะตุนก็คือหมายความว่าถ้ามีอีมานเนี่ยนะลาตะดุรก็คือมันไม่สร้างความเสียหายนะไม่เป็นอะไรเลยไม่เป็นอันตรายนะ ถ้าหากว่ามีอีมานมาอัลอีมานก็คือมีอีมานนะอะไรที่มาทำอันตรายอีมานไม่ได้มัวเสีย ไม่สามารถมาทำให้ อีมานของเราเนี่ยมันบกพร่องไปได้นะก็หมายความว่าถ้าอีมานแล้วเนี่ยจะไปทำมัวเสียไปทำระยำตำบอลยังไงก็ ไม่เป็นไรอย่างนี้เป็นนะก็คือมันมีลักษณะอย่างนี้ นะครับแล้วก็บอกอีกว่าอะไร กามาลาตัมฟาโอมาอัลกุฟตออาตุนแล้วก็ ถ้า ไอสิ่งที่เป็นการเชื่อฟังภักดี นะมันก็ไม่มีประโยชน์อะไรนะกับไอ้คำว่ากุฟนะการปฏิเสธเพราะฉะนั้น อันนี้ก็เป็นอะไรนะเขาเรียกว่าเป็นประโยคนะที่เรียกว่าเป็นอุดมการณ์ของคนพวกนี้เลยก็ได้นะครับเป็นสโลแกนของเขาเลยว่าถ้ามีอีหม่านแล้วเนี่ย นะมันก็จบละนะคนถ้ามีอีหม่านนี่จบแล้วนะเพราะฉะนั้นตรงนี้นักวิชาการก็บอกว่ามัน เป็นคำพูดที่อะไรเป็นคำพูดที่ เรียกว่าเป็นคำพูดที่ไม่ถูกต้องนะมันไม่ได้อิงกับหลักฐานไม่ได้อิงกับอะไร นะครับนักวิชาการอะลิสุนนะเราบอกว่ามันเป็นอะไรนะ ฮุวเกาลุนมับนียุนอะลาคียาลาตนะ แล้วก็วะชุบะฮัตวะฮาวา นะก็คือหมายความว่าไอ้คำพูดตรงนี้เนี่ยมันเป็นคำพูดที่มันวางอยู่บนไอ้ความคิดนะคียาลาตก็คือตะคอยุลเป็นการจินตนาการขึ้นมาคิดเอาเองทึกทักเอาเอง นะแล้วก็เป็นชุบฮาตด้วยเป็นสิ่งที่มันไม่ถูกต้องคลุมเครือนะแล้ว ก็คือพูดโดยใช้อารมณ์นะเพราะฉะนั้นศาสนาเนี่ย มันไม่ใช่เป็นเรื่องของการใช้อารมณ์แต่ว่าการที่เราจะมีหลักมีเกณฑ์อะไรเราก็ต้อง ยึดอยู่บนกิตาบุลลอฮ์แล้วก็สุนนะห์ของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยแล้วก็เขายังโต้อีกบอกว่าอะไร ฟัล บอกว่าแม้กระทั่งเรื่องของกูฟรเนี่ยนะเรื่องของกูฟรเนี่ยการ ปฏิเสธต่างๆเนี่ย นะมันก็ไม่ได้ว่ามันจะมี ในระดับเดียวกันแต่ว่ามันก็จะมีลดหลั่นกันไปนะแม้กระทั่งนรกเนี่ยนักเรียนจะเห็นว่า เราก็แบ่งเป็นเรียกว่าเป็นดารอกาตนะดารกเนี่ยดารอกาตก็คือจากบนลงล่างเรียกว่านรกส่วน สวรรค์ก็จะเรียกว่าดารอญาตนะดารอญาตก็คือจากข้างล่างขึ้นไปข้างบนอย่างนี้เป็นต้นนะครับเพราะฉะนั้นนักวิชาการก็บอกว่าแม้กระทั่งกุฟเนี่ยมันก็ยังมีดารอกาตก็คือมีระดับขั้นของมันใช่ไหมอย่างเช่นยกตัวอย่างเช่นอะไรพวกมุนาฟิกีนเนี่ยพวกมุนาเฟกพวก กับกอกนั้นทำไมวันมุนาฟิกูนฟีดัรกิลอัสฟัลนะก็คืออยู่ในนรกชั้นต่ำสุดอย่างนี้เป็นต้นก็นี้ก็มีปรากฏอยู่ใน อัลกุรอานใช่ไหมนะเพราะฉะนั้นแม้กระทั่งนรกเนี่ยก็ยัง มีระดับขั้นของมันนะเพราะฉะนั้นในเรื่องของ การอีมานนะการอีมานก็มีใช่ไหมครับแม้กระทั่งสวรรค์ ญันนะห์ก็ดารอญาตนะบะดูฮาบะดอนนะก็จะมี ชั้นต่างๆในหลายชั้นนะจะมีชั้นสูงสุดนะก็คือฟิรดาอุสอย่างนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้น ตรงนี้ก็เป็นอะไรเป็น สิ่งที่ท่านรอซูล ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม แล้วก็เอามาอะไรนะเอามาบอกกับเรานะฮะเพราะฉะนั้นฟิรกอมุรญิอะห์เนี่ยนะก็มีความเป็นมาอย่างนี้นะแล้วก็สุดท้ายเลยในหนังสือก็บอกว่ากัดซาบัต ฮาซิฮิลฟิรกะฮ์นะฮาซิฮิล ฟิรกะฮาซิฮิลฟิรกะตุนะบะดัลอัสริลอุมะวีนะแล้วก็สุดท้ายแล้วเนี่ยนะอาซาบัตนี่มันก็คือหมดไปนะมันหายไปหมดไป ละลายไปนะฮาซิฮิลฟิรกะไอ้กลุ่มเนี้ยไอ้กลุ่มที่เป็นมุรญิอะห์เนี่ย นะก็ได้หมดไปสูญพันธุ์ไม่ว่าง่ายนะบะดัลอัสรีหลังจากยุคของอุมะวีก็หมดสิ้นไปนะนี่ ก็เป็นเรื่องราวหรือว่า ความเป็นมาของ กลุ่มที่เรามุรญิอะห์นะครับ ก็ มีข้อ ตัวอย่างนะครับที่ นักวิชาการเขาได้พูดถึงตรงนี้ไว้ก็อยากจะ มาปิดท้ายนิดนึงแล้วกันนะครับ ที่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม นะได้พูดถึงเรื่องของคนที่ ขโมยใช่ไหมคนขโมยนะท่านรอซูลบอกว่าคนที่ขโมยเนี่ยนะเมื่อเขาขโมยเนี่ยเขาก็ไม่ใช่มุมินส่วนคนที่เป็นคนที่ทำซินา นะครับเมื่อเขาทำซินาเขาก็ไม่ใช่มุมินนะแล้วก็คนที่ไปอะไรไปปล้นสะดมทรัพย์เขานะในขณะที่เขาไปฉกชิงทรัพย์สินของใคร นะหรือว่าสิทธิของใครเกียรติยศของใครเนี่ยนะต่อหน้าต่อตาคนเนี่ย นะในขณะที่เขาก็ลงมือกระทำอุกอาจอย่างนั้นเนี่ย นะเขาก็ไม่ใช่อะไรมุมินนะ ตรงนั้นเนี่ยนะก็เป็นการบ่งชี้ให้เห็นว่า ตราบใดที่บ่าวของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยนักวิชาการอธิบายหะดีษนี้ไว้นะครับหะดีษก็มีบอกว่าลายัสริกุลกุสซาริกุฮีนะยัสริกุวะฮุวะมุมินวะลายัสนีซานียูฮีนะยัสนีวะฮุวะมุมินวะลายันตะฮิบูนุฮบะตันซาตะชรฟินยัรฟะอุนนาสุอิลัยฮิ นะ ฟีฮาอับซาระฮุมฮีนะยันตะฮิบูฮาวะฮุวะมุมินความหมายเมื่อกี้ก็ บอกไปแล้วนั้นนะครับก็หมายความว่าตรงนี้มันบ่งชี้เห็นว่า คนเนี่ยอาจจะท ำชั่วนะในขณะที่เขาทำชั่วเนี่ยไอ้ความอีหม่านของเขาเนี่ยมันก็ไม่คงที่ละ นะมันก็หมดไปมันก็ หายไปนะแต่ไม่ได้หมายความว่าไอ้การกระทำตรงเนี้ย มัน ทำให้เขาสิ้นสภาพจากการมีอีหม่านนะตรงนี้หมายความว่า อีหม่านของเขาเนี่ยมันก็จะ ไม่อยู่แล้วนะหมายความว่ามันก็ ไอ้ความมีอีหม่านจิตใจที่มั่นคงอยู่กับอัลเลาะห์เนี่ย มัน ก็จะหายไปในขณะที่เขาปฏิบัติในสิ่งที่เป็น ความชั่วนะครับตราบใดที่เขาไม่ได้ นักวิชาการบอกว่าอะไร ถ้าหากว่าเขาไม่ถือว่าไอ้สิ่งที่เขาทำเนี่ย นะมันเป็นสิ่งที่ฮาลาลสำหรับเขานะ ถ้าเขาทำไปเพราะว่าอาจจะด้วยกับอะไรก็แล้วแต่คนทำซีนาก็อาจจะด้วยอารมณ์ นะชั่ววูบด้วยกับอารมณ์นะความชาวาอะไรต่างๆของเขาเนี่ยนะตรงนี้ก็ไม่ได้หมายความว่าเขาจะสิ้นสภาพอาจจะความเป็นมุสลิมแต่ก็ถือว่าเขาก็จะต้องถูกลงโทษนะตาม เขาเรียกว่าตามอะไรนะตาม ข้อหาหรือตามบาปนะที่เขาได้ กระทำไว้นะครับเพราะฉะนั้น ตรงนี้เนี่ยนะก็มันเป็นสิ่งที่ยืนยันว่า ไอ้เรื่องของการอีหม่านเนี่ยนะครับมันก็มีขึ้นมีลง มันไม่ได้คงที่ไม่ได้หมายความว่าคนที่อีหม่านแล้วนะครับจะต้อง จะทำอะไรก็ได้จะเป็นแบบไหนก็ได้นะอันนี้ มันไม่ใช่หลักการที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้วางไว้หรือว่าไม่ใช่เป็น แนวทางที่เป็นแนวทางของซะลาฟหรืออะห์ลิสุนนะห์วัลญะมาอะห์นะครับเพราะฉะนั้นฟิรกอมุรญิอะห์เนี่ยมันก็มีความเป็นมาอย่างที่ ครูได้ นำมา สอนกับนักเรียนในวันนี้นะครับก็จบนะจบใน เรื่องของ มุรญิอะห์นะครับฟิรกอมุรญิอะห์ก็ในครั้งต่อไปนะเราก็จะพูดถึง พวกญะบรียะห์ นะญะบรียะห์เป็นยังไง มันเกิดขึ้นจากไหนพวกไหนแล้วก็มันมี แนวคิดอย่างไรบ้างนะมันจะเหมือนพวกมุรญิอะห์ไหมนะก็เดี๋ยวเราก็คงจะได้ ติดตามกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ ขอใช้เวลากับนักเรียนเพียงเท่านี้นะครับวัลลอฮุวะลียุตตอฟิกวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์